ครับผมเราต้องเราต้องทวงออกสื่อเพราะว่าตอนที่พี่เขาบอกไว้พี่เขาบอกออกสื่อ มาก่อน มาก่อน ข่อยมีรถมอเตอร์ไซค์นะเจ้าสิแล่นไปฮอดไส <laughs> เอากุญแจหาย โอ้ตายสิไม่ได้ยุ่งมอเตอร์ไซค์แล้วน้ำกรดมันบอกป่ะนี่ เอาไปอีหลีแม่ป่ะนี่แม่ โอ้ยปวดโพดเถอะเกอ <laughs> บัดนี้บอกว่าสิให้ก็คือแบบบอกออกชื่ออยู่ <laughs> บ่แนวแนวอยากกินบ่ได้กิน
ยัง ไปกินข้อนบ่
โอ้ยมีอย่างเดียวนี่
แม่อยากกินบ่ได้กิน
โอ้แนวอยากกินบ่ได้กินเนาะ
มันจะกินอะไร
เจ้าอยากกินอะไร
ว้าย
เอามากินที่นี่ อืมอืม
ผมมาทวงหนี้เพิ่น เมื่อกี้พอผมอยู่ศาลาพาแลนนี้ผมไหมให้ผมทวงหนี้ไหม
ธรรมดาแล้วลูกนี้ก็ยังย่านเจ้าหนี้เลย
หัวอย่างนี้ตัวเลย
การสีนี้ซื้อซื้อกันได้
เจ้าทีนี้ไปไสอีก
ฮะ
เจ้าทีนี้ไปไส
ไม่ได้ใส่ก็ไม่ได้ทายกับทายกับสีนี้เหรอ
โอ้ว่าข่อยอันคุกคามเจ้าอีกแล้ว
เออ
โอ้ข่อยบ่ได้คุกคาม ก็กัดท้ายมือละคลิปสองคลิปสามคลิปสี่คลิปห้าคลิป
นั่งกินข้าวยังทายอยู่นี่ก็ได้
เอา
คุกข้ามด้วยนี่นะ
คุกคามบ่
เออ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
อย่ามันคุกคามจ้างมันไปดีกว่า
อ้าว
เนี่ยข่อยบอกแล้ววะข่อยต้องมาท่วงฮอตทีโอ้พ่อข่อยอยู่ศาลาพักกะแล่นนี้ข่อยไหม
เจ้าหูบอกข่อยได้ทานแล้วเรียนหนีอีหลี
โอเคได้ชื่อเจอแล้วกันเบิ่งเลยลำแล้ว
อันนี้คือ
โอเค
ตกลงกันแต่อยู่阿拉斯ก้าบุนะเนี่ย
ชิด
<laughs>
ชิบบาทนี่มันกันแลกขึ้น
บ่บ่เป็น
กันแลกขึ้นก็มีเด็ก
อันนี้เพิ่นตกลงกันแต่อยู่阿拉斯ก้าบุนะ ส่งไล่แม่เขาเบิ่ง
แต่ไล่ไล่ให้พยายามพยายามต้องเข้มไปนี้เด้อต้องเข้มไปนี้นั่นน่ะโอเค
เพิ่นมันใส่ข่อยมึงไปตัดผมสบายชีดประสันวะ <laughs> ก็บอกค่าตัดผมแล้ว ขอบพระคุณพี่หมวยมากครับ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
ครับที่ให้ผมรอนานขนาดนี้ครับ
ดีนั่งเครื่องมาสองมือทิศเอ้ย
โอ้สองมือผมพี่
เอ่อของพี่รักให้ลุงพล
อะไรอ่ะ ฮะ
อืม
ของพี่รักให้ลุงพล
ให้ลุงพลทำไมป้าได้ไหม
น้องเฟิร์น
พระแน่เลยนี่เป็นอย่างนี้เนี่ยหรืออะไรเนี่ย
แม่นบ่
โอ้ยหิวข้าวนะวันนี้ไม่ได้กินข้าว
ไม่ยังไม่ยังเบิ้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 ง
แว่น
โอ้มือนี้เพิ่นมีกับเขา
แว่นแว่นทำงานใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกแว่น
น่าจะเป็นแว่นทำงานไหม
แว่นแว่นทำงานเพราะเขาใหญ่อย่างเงี้ย
เจ๊
ครับผม
จ๊ะ อะไรก็กินได้อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
หัวไม่อยู่เลยแอบเปิดนิดหน่อย
อะไรก็ได้
อ่า กลุ่มแอดมินเป็นไงบ้างครับหัวหน้า
น่าจะใช่
ใส่ยังได้จังหน่อย
งานงานเป็นยังไงบ้างครับผมไม่อยู่
งานเดินไม่ได้เลยค่ะ
เพราะเพราะอะไรเพราะอะไร
มาเออ
ก็หลายชั้นถึง
อ๋อ
หลายชั้นหลายสามสี่ชั้นเนี่ย
งานไม่เดินเลยเพราะมีตัวปัญหา
กะว่าชิงหน่อยๆจะถึง
คือปัญหามาชิดเจ้าทุกแบรนด์เด้อ
แว่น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 
เร็วแล้วลุงพันธุ์
คอยถูกแบนบ่
จะหมดแล้ว
อ๋อไปทำงาน
มา
ของลุงพล
เอาชิด ชิดเธอไม่กินเหรอ
เราบ่เฮ็ดแหม
ฮะ
เราบ่เฮ็ดแหม
ไม่เฮ็ดงาน
เออแล้วยางรอไปรอมาอยู่หั่นแหม
เป็นคือไปเฮ็ดงาน ไม่เก็บเฮ็ดงาน
ทางวายเราเห็ดอยู่
เฮ้ยเจ้าเห็นอยู่ใสเอา
ต้องไป
กีบผมสองสามมือเห็นเราเฮ็ดเวียกว่าเอา
บอกหูพี่มาถึงพี่ก็จะเมื่อยพี่รับ
ไอ้ดาโทรศัพท์เจ้าเป็นไรเนี่ย
ลุงพานกินข้าวแล้ว ผัดกะเพรา ข้าวผัดกะเพราแซลมอน คอยบทสนแล้วได้บัดนี้ลุงพานเอ้ยคอยมอง คอยเห็นเจ้าเท่าหมดได้ได้บัดนี้คอยหิวข้าว
พากันกินยัง
อืม
พากันกินยัง
ไอ้ ของใครนี่
รู้สึกเบิ้งจะเบิ้งไล่เสือปูน่ะโอเคแล้วกันนะ
โอ้ว้าว
แบบ สปาร์กเลย
โอ้โถ
ข่อยบ่ได้เห็น
ไม่เห็นเห็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมบ่เห็นข่อยก็บ่
เมื่อ
บ่เห็นข่อยก็บ่ซื้อ
โอ้ ลืมแนะนำหิว
บ่เห็นข่อยก็บ่ซื้อแล้วเนาะโอ้ยผู้ใดสิมาสั่งซื้อบ่เห็นลายเสือเนาะเฮ้ย
ของใคร
เอฟ ซี กันสร้างตั้งหลายแล้ว
โอ้ย เอฟ ซี มานี่ประมาณยี่สิบ สามสิบกว่าคนพุ่นเขาสิสั่งซื้อแต่ถ้าเห็นลายเสือข่อยเลยบ่สั่ง
ลุง จากพี่รักจากพี่รักคุณรักส่งมาให้
กระดาษไทยร้านปัง อันนี้จานลุงเด้อ
โอ้แว่นตา
ได้แล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อ
บ้าแล้วแว่นตาที่ครับ
ตาดิเชื่อม
ได้เฮ็ดงานเด้อ
แว่นตาเชื่อมเหรอครับไม่ใช่แว่นตากัน
มันจะทัวกิฟใส่กระเป๋า
ตัดกันตัดธรรมดา
อ๋อ
ใส่
อาดาเอ้ยจังโอ้เป็นตา
วันนั้น
มันมันมีสีดำพร้อมเด้นะวะนะ
ดำน้ำมัน
วันนั้นมืดไปซื้อตั้งสองอัน
ฮะ เป็นตาดำน้ำเหรอวะลุงอะนะ
มันมีสีดำพร้อมเด้ฮะโอ้อันซ้ายเด้
ดำน้ำก็ได้
ซ้ายเด้ฮะ
เค็มเค็มโอ้ยเจ้าเค็มปานทะเล
ดำน้ำอยู่หลังเฮือนนะ
เอาไปยิงปลาป่ะ
ดำน้ำดำน้ำ
ลุงพันธุ์มาข้าวผัดกะเพราปลาแซลมอนลงก่อน
โอ้ยแม่ครัวเนี่ยครับหัวปลานี่เนาะ
หัวปลา หัวปลากับกลางปลายาซีนะเรา
เปรี้ยว
มันยัง
มันยัง
แอดมินบ่พื้นเจ้า
เห็นลุงพันธุ์ตัวเท่ามดหิวเขา
แอดมินบ่พื้นเจ้า
ก็กำลังจะไปลักหน่อไม้ลุงโอ้ยพ่อใหญ่พันธุ์มาบอกได้เจ้าเฮ็ดอีหยังได้หน่อไม้
แอนตั้งกล้องเราไม่ได้ใช่ไหม
ตั้งทำไมตั้งทำไม
โอ้มันจะไม่อันนั้นเนาะ
เอาตั้งเอาขาง่ายๆคนน่ะ
เอายังออกไปนะเอายังออก
ค่อยกำลังจะไปดึงอยู่
เอา เอายังออกมันเหี่ยวไปหนา
หน่อไม้
แง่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 อันสามเหลี่ยมมันนั่นแหละ
อ๋อจะกินหน่อไม้บอก
แง่แล้วมันก็จะง้างออกเออแง่เข้าไปแง่เข้าไปเออ
อ๋ออยากกินบอกพี่หมออยากกินบอก
อันนึงนะสีดำนะกด
เอาดีครับ
เออ
อันนี้นะ
อยากกินก็สับเลย
แค่นี้เหรอบ อมันติ้วเดียวนะโอ้ยสงสารมัน
อันนั้นแปดสิบเซน
ผมว่ามัน
อันนี้อันนี้ร้อยห้าสิบ
มันแกนนะมันแข็งมันหนาไม่ถึง มันจะโผล่ขึ้นมาก็จริงแต่มันแข็งมันไม่มีเนื้ออ่อน
มันพกพาสะดวก
หน่อไม้หน้าแล้งอ่ะมันไม่แข็งมันนะมันไม่นุ่มมันหน้าฝนนะ
เอาไว้เอาไว้ตีหัว ตีหัวหมาด่าไม่
ลงลอก
ครับ
ลงลอกลอกกาบออกไง
ต้องรดน้ำไม่ถึงครับ
เจ้าก็ลอกให้เล่าตี หรือสิให้สามีลอกให้ เออตอนกินอยู่ผู้เดียวเฮ็ดหยังก็ได้บัดสามีมาแต่ใส่สามีโลด
ทำท่าอ้อนเนาะ
เออ
ตั้ม
คิด
ครับผม
ดูพี่เป็นตัวอย่าง
นั่นเห็นว่าเบิ้งเบิ้งพี่หมวยเนี่ยเพิ่นยังเฮ็ดได้เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นยังกินได้
ตอนอยู่กับ
บัดเจ้าน่ะนะสามีมาละอ่อนสามีแกะเปียกให้แน่
พี่นะเอ้ยแอดมินป้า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 ได้แล้วเดี๋ยวเห็นเอิญเฮา
อยู่กันมาเศร้าปีให้กันอ่อนในเทือนึง อยู่เศร้าปีให้แต่อ่อนแบบนี้
ดูแขกนี่แทนที่จะอายเจ้าของบ้าน
เออบ่ได้บ่ได้ปะโอ้ โอ้
โอ้ยกูไม่น่าเลย
เปิดระบบไหม
สมกับได้บ้านนอกอีหลีเนาะ
ผมสะอาดที่สุดนะ
อืมอเมริกาไปอยู่อเมริกาอเมริกาบ้านนอก
ว้าวหยังว้าวหยัง
มานี่ต้องพูดความจริง
ว้าวหยังเดี๋ยวนี้ว้าว
ก็บางแล้วกินแน่เอามือหยุมเอาคุณไหม
คือยาชี
เออ
ยาพี่กับยา
หยุม หยุมเอาก็อย่าจี
เอาทิชชู่มาหน่อยดิเอาทิชชู่มาหน่อยแต่ไหนทิชชู่มาหน่อยนะ เอามาพี่หมวยเออ
โอ้อะไรอ่ะโอ้ย
เอามาพี่หมวยหน่อย
แม่นบ่พี่หมวยแม่นบ่จะอยู่อเมริกาอเมริกาแม่นบ่
อันนี้ข้าวผัดอะไรนะ
ปลาแซลมอน ลมควันครับ
โอ้ยพี่โก
ปลาแซลมอน
เยอะแยะข้าวนะ
อืม
ข้าวเยอะแยะเต็ม
พี่โกบอกเมื่อกี้นะกลัวข้าวไม่พอกินลุง
โอ้ย
เออ
ผัดปลาแซลมอนที่
สร้างว่า
เมื่อเช้าเมื่อเช้านี่แอดมินกินหมด
หมวยอ่ะ
เออแอดมินกิน
เออ
มันมาหิวมาจากไหนกันไม่รู้แอดมินเนี่ย
สร้างว่า
เออกินข้าวจนเบิดกองแหม
มากินเอากินเอากินเอาข้าวหมด
แอดมินลุงป่าแหม
สาธุเด้อ
อย่าว่าอย่าว่าอย่ามันสาบานก็ตายที่มือซื้อ
อย่าไปสาบานนะเว้ย
เออเดี๋ยวไปสาบาน
จานเดียวแล้วครับนี่
ตายที่มือซื้อ
ไม่ตักเอาตักเอา
โนโนยังมีอีกเพราะว่าเออแต่ถ้าเก็บไว้ให้มันให้มันอุ่นเดี๋ยวตักเลยตักเลย
อ๋อ อ๋อ
เต็มเต็มเลย
เอ้ย
เต็มกระทะ
ยาชีแบ่งมาให้ยี่โกหน่อย
เยอะแยะเลย
โอ้ยเยอะๆตอนนี้ก็ยังแบบแพ้ลง
เอออยู่อยู่พุ่นกับบ่แพ้
เอาไปกินตอนเย็นเอาไปกิน เอากินตอนเย็น
พี่โกไปสิเก็บไว้น้องน้ำมัน
นั่นแหละเนาะยืนน้อยใจอย่างนั้นนะข้าวไม่
เดี๋ยวก็เจอกันยัง
แอนก็ลืม
พอกินเมื่อเช้านี่
โอ้
ภาพที่อบอุ่นนะคะเพราะว่าพี่หมวย
หืม
แอดมินกินข้าวหมดก่อนเมื่อเช้าเนี่ย
ลองกินที่ปลาแซลมอนที่นั่นอ่ะฟองเธอกินหรือยัง
ลองกินมาเนี่ย ลองกัน
ห้องเรากินข้าวมืด
อืม
อะไรไป
กินพอดีพอประมาณ
ใช่ไรผลเลย
พอดี
มันเผ็ดมากมันกินไม่ได้เด้เลย
อืม
ใช่ว่าเฮ็ดอาหารไทยขายอยู่อลาสก้า
ข้าวผัดนั่น
เฮ็ดข้าวผัดขายบ่
ทำทุกอย่าง
คือว่ามันคือบ่เผ็ดอาหารไทยมันต้องรสชาติเผ็ดนำเด้ครับ
อ๋อมันกินไม่เผ็ดเด้เลยคนอื่นจะกินก็มันกินแต่ค่อยบอกกินแล้วล่ะเรื่องของเจ้าในท้องเจ้าได้งานเนี่ย
โอ้ <laughs>
เหมือนฝรั่งบางคนเอาเผ็ดๆโอ้มึงได้เสียแน่งานเนี่ย เอาแล้วงานเนี่ย
อืมโกชอบนี่ ข้าวผัดนี่ โกชอบแน่ กินแล้วนอนพักผ่อน
อืม
ปุ๊ดูแลด้วยเลย
เออ แล้ว
ทางญี่ปุ่นน้อยใจเลย
อันลุง
เออ
กินข้าวเมื่อเช้านี้
พันกับ อิ่มบ่สำนัน
ปลาแซลมอนนี่ต้มเจียวเผ็ดอีก
ไอ้ต้มแจ่วปลาร้าอะไรใส่เลย
บ่